เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
สวัสดีค่ะ Read for Family ในตอนนี้นะคะ มีเจจะมาชวนฟังหนังสือเรื่อง โรงงานช็อกโกแลตมหัศจรรย์ เขียนโดยโรอัลด์ ดาห์ลตั้งแต่ปี 1964 หรือประมาณ 60 ปีมาแล้วค่ะ เป็นหนังสือที่ดังมากๆ แปลหลายภาษาทั่วโลก และเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน อย่างเช่นลิซ่า blackpink นะคะ ก็ได้ไอเดียตั๋วทองมาจากเรื่องนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องของโรงงานช็อกโกแลตที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าของคือคุณวิลลี่วองกา เขาคิดค้นช็อกโกแลตที่แปลกพิสดารกว่า 200 ชนิด อย่างเช่น ไอศครีมช็อกโกแลตที่วางกลางแจ้งไว้ตลอดเช้าก็ไม่ละลาย คาราเมลเหนียวหนึบที่เปลี่ยนสีได้ทุก 10 วินาที หมากฝรั่งหวานจ๋อยที่เคี้ยวยังไงก็ไม่หมดความหวาน สามารถเป่ามาเป็นลูกใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มพอเจาะแตกแล้วก็เอากลับมาเคี้ยวต่อได้อีก และขนมรูปไข่สีฟ้าจุดดำที่อมละลายจนหมดก็จะเหลือนกจิ๋วสีชมพูที่ทำจากน้ำตาลนั่งจุ้มปุ๊กอยู่บนปลายลิ้นค่ะ แน่นอนว่าช็อกโกแลตแบบนี้จะต้องเป็นที่ถูกอกถูกใจคนทั่วโลก ตั้งแต่คนชั้นสูงไปจนถึงเด็กยากจน แต่แล้ววันหนึ่งหนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวหน้าหนึ่งว่าโรงงานจะเปิดให้เข้าไปเยี่ยมชมโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องพบตั๋วทองที่ซุกซ่อนอยู่ในซองช็อกโกแลตที่มีเพียง 5 ใบเท่านั้น ผู้คนก็ตื่นเต้นกว้านซื้อกันใหญ่ คนแรกที่พบเป็นเด็กอ้วนอายุ 9 ขวบที่ชื่อออกัสตัสกลูปชอบกินเป็นงานอดิเรก แม่บอกว่ากินก็ดีกว่าไปทำอะไรไม่ดีเป็นนักเลงหัวไม้ คนที่สองเป็นลูกคุณหนูเอาแต่ใจ ชื่อเวรูกาซอลพ่อแม่ต้องกว้านซื้อช็อกโกแลตเป็นหมื่นชิ้น มาให้พนักงานในโรงงานแกะ ไม่งั้นเธอก็อาละวาดไม่หยุด จนกระทั่งวันที่ 4 พนักงานคนหนึ่งพบตั๋วทอง บ้านถึงได้กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง คนที่ 3 ชื่อไวโอเลตโบริกาดเป็นเด็กหญิงนักเคี้ยวหมากฝรั่ง เธอเคยเคี้ยวหมากฝรั่งชิ้นเดิมติดต่อกันนานถึง 3 เดือน ตอนที่ไม่ได้เคี้ยวก็เอามาแปะไว้ที่หลังใบหู หรือปุ่มเสาเตียงพอตื่นก็เอากลับมาเคี้ยวต่อ คนที่ 4 ชื่อไมค์ทีวี เป็นเด็กผู้ชายที่ติดทีวี รอบตัวของเขาพันด้วยสายสะพายปืนระโยงระยางกว่า 18 กระบอก นั่งจ้องจอทั้งวันทั้งคืน ชอบดูเรื่องที่ใช้ความรุนแรง แก๊งอันธพาลกวัดแกว่งมีดไล่ฆ่าสาดปืนใส่กัน และคนที่ 5 ก็คือ ชาลีบักเก็ต ตัวเอกของเรื่องค่ะ เขาเป็นเด็กยากจน ผอมเพราะว่าไม่ได้กินอาหารดีๆอาศัยอยู่ในกระท่อมโทรมๆกับผู้ใหญ่ 6 คน ก็คือพ่อ แม่ ปู่ย่าตายาย แต่ครอบครัวมีความรักอบอุ่นเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน เด็ก5คนพร้อมกับผู้ติดตามก็ได้เข้าไปเยี่ยมในโรงงานแห่งนี้ แล้วก็ต้องตื่นตาตื่นใจกับเครื่องไม้เครื่องมือการผลิตสุดประหลาดล้ำยุค อย่างเช่น น้ำตกขนาดมหึมาที่ใช้ผสมช็อกโกแลตทำให้เด็กที่ชื่อออกัสตัสกลูปอดใจไม่ไหว นอนลงริมฝั่งเพื่อเลียแม่น้ำช็อกโกแลต แล้วก็พลัดตกจนต้องออกจากกลุ่มไป คุณวิลลี่วองกายังได้พาเข้าไปเยี่ยมชมห้องที่เขาคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ คราวนี้ไวโอเลตบริการก็แอบหยิบหมากฝรั่งเปลี่ยนรสชาติที่ยังทดลองไม่สำเร็จมาเคี้ยว ตัวเธอก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงเหมือนชื่อ แล้วก็พองออกมาเหมือนลูกโป่งหมากฝรั่ง แล้วก็ต้องออกจากกลุ่มไปอีกคน สักพักหนึ่งคุณหนูเวรูกาซอก็ตามออกไปเป็นคนที่3 เพราะเธอวิ่งเข้าไปในห้องกระรอกที่ถูกฝึกมาให้แกะเปลือกวอลนัท เธออยากได้มาเลี้ยงสักตัวหนึ่ง แต่ก็ถูกเจ้ากระรอก100ตัวในห้องรุมจับสกรัมเธอ และเคาะหัวของเธอเหมือนเคาะเปลือกวอลนัท แล้วมันก็โยนเธอลงในท่อขยะเหมือนกับวอลนัทกลวงๆที่พวกมันไม่เสียเวลาแกะ คนสุดท้ายที่ออกจากกลุ่มคือไมค์ทีวี เขาเห็นเครื่องส่งโทรทัศน์ที่คุณวิลลี่วังกาทดลองส่งช็อกโกแลตแท่งโตเข้าไปในทีวี และสามารถหยิบจากจอออกมากินได้จริงๆ ก็เลยนึกอยากเป็นมนุษย์คนแรกที่ถูกส่งไปทางทีวีบ้าง เขาก็เข้าไปกดเครื่องโดยพลการ จนออกไปโผล่ทางทีวีในห้องทดลองในสภาพตัวเล็กจิ๋ว ดังนั้นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือชาลีบักเก็ตค่ะ และแล้วคุณวิลลี่วองกาก็ประกาศว่าเขาคือผู้ชนะ เพราะที่จริงแล้วคุณวิลลี่ต้องการคัดเลือกคนที่เหมาะสม ที่จะมาสานต่อรับช่วงดูแลโรงงานต่อไป เบื้องหลังของวรรณกรรมเรื่องนี้นะคะ ก็มาจากการที่ผู้เขียนต้องการสะท้อนสังคม ให้บทเรียนกับเด็กๆและครอบครัว ที่ตอนนั้นเด็กๆนิยมเคี้ยวหมากฝรั่งกันมาก ติดทีวี มีภาวะทุกขโภชนาการ กินแต่ขนม หรือปัญหาคลาสสิกอย่างการเลี้ยงลูกแบบตามใจมากเกินไป เด็กๆเหล่านี้ได้รับตั๋วทองก็จริงนะคะ เหมือนกับการได้รับโอกาส แต่เพราะนิสัยบางอย่างก็เลยทำให้พลาดโอกาสดีๆไป ในประเทศไทยหนังสือเรื่องนี้ก็ยังจัดให้เป็นหนึ่งในวรรณกรรมเยาวชน 50 เรื่องที่ต้องอ่านก่อนโตค่ะ เพราะว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยประเทืองปัญญา เสริมสร้างอารมณ์และกล่อมเกลาลักษณะนิสัยของเด็กๆได้อย่างแนบเนียน ผ่านเรื่องราวที่สนุกสนาน สร้างสรรค์ และตัวละครที่น่าสนใจ แล้วพบกันใหม่กับ Read for Family มี้เจชวนฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
Read for Family มี้เจชวนฟัง